สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปแรนดอมคลิปนี้ เราจะมาเปิดไพ่ทำนายใจ คำขอร้องอ้อนวอนจากชีวิตจิตใจของคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าแฟนเก่าได้ ถ้าเขาพูดกับคุณแบบหวานๆซึ้งๆได้เนี่ย เขาอยากจะพูดอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ เข้ามาฟังแล้ว <laughs> สำหรับใครนะคะที่มีปัญหามีประเด็นกับคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าหรือว่าความสัมพันธ์ไหนๆก็ตาม คนคนนั้น เขาอยากจะขอร้องอ้อนวอน ให้คุณรับรู้รับฟังเรื่องอะไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า พลังงานของเขาคนนั้นนะคะ เป็นใคร ลัคนาราศีที่โดดเด่น Cancer ราศีกรกฎธาตุน้ำ Mercury คนเกิดพุธธาตุน้ำ ไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ยูเรนัสธาตุลมมิถุนตุลกุม พลูโตธาตุลมมิถุนตุลกุม Water ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ สกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณ และ คนคนนั้นนะคะ4 22 15 24 5 23 8 แล้วก็ 20 ลัคนาราศีไม่มีไม่โดดเด่นไม่เป็นไรเรามาดูพลังงานของคุณก่อนนะคะว่าทำไม ถึงทำให้คนคนนี้คิดอยากจะขอร้องอ้อนวอนคุณนะคะ เขาเห็นอะไรเขาเห็นสิ่งใดในตัวของคุณ หรือว่าเขาสำนึกผิดอะไรหรือเปล่านะคะ สาเหตุอะไรที่ทำให้คนคนนี้คิดอยากจะ กลับมาขอร้องอ้อนวอนคุณนะคะ เรามาดูกันพลังงานของคุณ เป็นอย่างไร ไพ่ Oracle นะคะ ไพ่ Oracle เป็นไพ่ของคนไทยผลิตมา ไม่อาจกลับหัวนะคะ ว้าว พลังงาน ของเขาเลยณตอนนี้เวลานี้นะคะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย หรือว่า เรียกว่าแอดมิดเลยก็ได้ นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ ไม่มองว่าเป็นตัวคุณนะ คุณทำให้เขารู้สึกแบบตรอมตรมระทมหัวใจเลยแหละ ถึงขนาดที่แบบว่าต้องแอดมิดเลยอะต้องเข้าโรงพยาบาลเลย ไปสืบดูหน่อยซินะว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่านะคะ แล้วก็พลังงานของคุณ คุณเป็นคนที่เขาอยากจะใช้ชีวิตคู่ด้วยอะคุณเป็นคนที่เขารักเขาชอบมาก คุณเป็นคนที่เขาอยากจะแต่งงานนะคะ คุณมีเสน่ห์ นะคะ พลังงานของคุณเนี่ยคือผู้หญิง อาจจะแต่งตัวเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์เห็นไหม เขาคิดถึงความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา เมื่อครั้งที่เจอกันครั้งแรกนะ ยิ้มใส่กันเลย ยิ้มแก้มปริเลย เป็นคู่รักคนรักเป็นแฟน เป็นคนคบคนคุยกัน ตอนนี้พลังงานของเขาแอดมิดอยู่นะคะ หรือว่าตรอมตรมระทมหัวใจเนี่ย คือทุกข์ทรมานมาก และเขาก็เจอในเรื่องของวิบากกรรม นะคะ ถูกฟ้าดินลงโทษ สั่งสอน มีฟ้าผ่าและแป๊บๆขึ้นมาด้วย แสดงว่าเขาเจอวิบากกรรมอะไรบางอย่าง ในสิ่งที่เขาทำกับคุณ และเขากำลังรอคอย การที่แบบเหมือนกลับไป ทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ มีพฤติกรรมของคนที่เหมือนกับนั่งรอรถ อยู่ที่ชานชาลารอให้รถมารับอะไรเงี้ย เหมือนรอการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างจากคุณด้วย มีพลังงานของความเป็นครอบครัว นะคะ ความคาดหวังการแต่งงาน การใช้ชีวิตคู่ และการเป็นครอบครัวกับคุณ คนคนนี้อาจจะเป็นสามีเก่า คนรักเก่าของคุณ และนะคะ ตัวของคุณน่าที่จะมีของมีค่า หรือว่าตัวของคุณนะคะเป็นคนที่มีค่าในสายตาของเขา หรือว่าคุณอาจจะสวมแหวนก็ได้นะ ที่มีของมีค่าติดตัว พลังงานเขาแอบส่องแอบดูชีวิตของคุณนะคะ คุณอาจจะไม่รู้เนาะ ส่องผ่านโซเชียล หรือว่าตามสืบตามส่องนะ ที่เขาสามารถทำได้ และเขาก็พยายามที่จะเหมือนกับ เรียกว่ายอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้น ความทุกข์ทรมานนะ เหมือนนั่งสมาธิอยู่บน เรียกว่าแผ่นตะปูเนี่ยนะคะ แหลมคมนะ ใช้ชีวิตแบบไปวันๆหนึ่งอะนะคะ อยู่ท่ามกลางความทุกข์ ความเจ็บปวดนะคะ นี่คือพลังงานของเขาที่เกี่ยวข้องกับคุณ 1 ตอนนี้เขาทุกข์ใจไม่สบายใจ อาจจะมีการแอดมิดหรือว่านอนพักรักษาตัวอยู่โรงพยาบาล 2 คุณกับเขาเคยเป็นคู่รักเป็นคนรักกัน นะคะ และคุณ มีความมีเสน่ห์อะนะ มีความเซ็กซี่อยู่ในตัว เขาหลงใหลแล้วก็ชื่นชอบในตัวของคุณมาก เขาคิดถึงช่วงวันเวลาที่คุณกับเขาเคยคบเคยสานสัมพันธ์กัน เขาเจอวิบากกรรมอยู่นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงโทษเขา และเขากำลังรอคอยโอกาสหรือว่ารอคอยสัญญาณอะไรบางอย่างจากคุณ มีความเป็นครอบครัวนะ บางคนท่านนะคะ ใช้ชีวิตคู่หรือว่าแต่งงานเป็นครอบครัวกัน มีของมีค่า มีแหวนนะคะ เกี่ยวข้องกับคุณและเขา และมีการสอดส่องดูชีวิตของกันและกัน ตอนนี้เขาอาจจะอยู่คนเดียวกำลังนั่งสมาธิ หรือว่ายอมรับในสถานการณ์เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น นะคะ เรียกว่า อยากจะขอร้องอ้อนวอนคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนคนนี้ เขาเป็นใคร ลักษณะของเขาที่เกี่ยวข้องกับคุณนะ คนที่อยากจะขอร้องอ้อนวอนคุณนะคะ ผู้หญิงผู้ชายคนนี้ เขากับคุณมีความสัมพันธ์กันอย่างไร 10 ใบนะคะ Knight of Wands อยากจะ take action แล้วแหละนะคะ อยากจะติดต่อสื่อสารหรือว่าส่งข้อความมาหาคุณแล้วนะคะ ขอบอกมีพลังงานของความเป็นหนุ่มโสดสาวโสดพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าตัวของคุณเองก็อาจจะยังไม่มีใคร นะคะ และมีในเรื่องของเรื่องราว 5 ถ้วยเนี่ย คุณกับเขามีประเด็นกันนะ มีเรื่องราวที่แบบทำให้ทุกอกทุกใจเสียอกเสียใจ คนคนนี้เคยปฏิเสธคุณ เคยไม่สนใจใยดีคุณ เพราะเขาไปมองความสัมพันธ์อื่น ไปมองคนอื่น เขาอะคิดว่าตัวของเขาเนี่ยสวยหล่อเลือกได้นะคะ โปรยเสน่ห์หวานเสน่ห์ เจ้าชู้กรุ้มกริ่ม มีคนเข้าหาเขาเยอะนะคะ เขากับคุณเคยพูดคุยกันนะคะ หรือว่าปรึกษาหารือกันในเรื่องของอาชีพการงาน หรือว่าปรึกษาหารือกันในเรื่องที่แบบอาจจะเป็นความรักของเขานะคะ คุณเป็นที่ปรึกษาให้กับเขา หรือว่าคุณเป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นสังคมนะที่เรียนมาด้วยกันนะ ทำงานมาด้วยกัน หรือว่านะคะ เรียกว่าเหมือนเจอกัน แต่ณตอนนี้เวลานี้คุณกับเขานะ เป็นความสัมพันธ์ที่ ออกห่างไกลกันไปแล้ว ไม่ได้คุยกันนะ แต่เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่ ในช่วงเวลาที่ออกห่างจากคุณเนี่ยนะ ทั้งๆที่คุณก็ perfect นะ ทั้งๆที่คุณก็เป็นคนที่แบบ เรียกว่าเหมาะสมกับเขานะ นะคะ หน้าที่การงานความมั่นคงการเงินนะ จิตใจดีมีเมตตานะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์สวยหล่อ perfect พอสมควรแหละนะคะ แต่เขากลับไม่สนใจคุณ นะ เขาไม่ใส่ใจคุณ เขาไม่สนใจคุณ เขาไปเลือกคนอื่น ไปเลือกความสัมพันธ์อื่นนะคะ คิดว่าใช่กว่า ในช่วงเวลาณตอนนี้ที่เขาน่าที่จะมีการ มาเห็นชีวิตของคุณเนี่ย คือแบบอาจจะเป็นอดีตไปแล้วในความสัมพันธ์ คือก็ในความสัมพันธ์ที่เขาปฏิเสธคุณ คือมันไม่ได้มีสถานะอะไรที่มันชัดเจนนะคะ ความผูกพันหรือว่าความสัมพันธ์ไม่ได้ชัดเจนนะคะ ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเป็นแฟนหรือว่าเป็นคนคุยหรือว่าอะไรกัน ณ ตอนนี้เวลานี้เขามาเห็นชีวิตของคุณมีความสุขนะคะ เดอะซันมีความสำเร็จนะ การที่เขาเหมือนกับว่าไม่เปิดใจไม่สนใจคุณ เขาคิดว่าคุณนะคะไม่ใช่สำหรับเขาไม่ใช่สเปคเขาไม่ชอบ เขาเนี่ย8ดาบคือปิดกั้น ตัวคุณกับตัวเขานะคะ และตอนนี้เวลานี้ก็ พูดคุยกันไม่ได้อะคือมันมีประเด็นกันมันมีการที่ปฏิเสธหรือว่ามีการที่ทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะรู้สึกแบบ โกรธเกลียดแค้นเคืองในใจอะไรเงี้ยก็เลยทำให้เหมือนความสัมพันธ์มีการบล็อกนะคะไม่พูดไม่คุยกันไปนี่คือพลังงานของคนคนนี้ที่อยากจะ ขอร้องอ้อนวอนคุณนะคะณตอนนี้เวลานี้เราก็ไม่รู้ว่าสถานะที่แท้จริงของเขาเนี่ยโสดหรือว่ามีใครอยู่แต่เดี๋ยวเราจะมาดูว่า คำขอร้องอ้อนวอน นะคะที่เขาอยากจะพูดกับคุณคนรักเก่าคนคุยเก่าความสัมพันธ์เก่าแฟนเก่าได้นะจ๊ะ เราไม่เจาะประเด็นว่าเขามีใครแต่เราอยากจะเจาะความคิดความรู้สึกของเขาว่าเขาอยากจะขอร้องอ้อนวอนกับคุณว่ายังไง นะคะ อาจจะใช้คำพูดแทนตัวเขาว่าเรานะคะแล้วก็ใช้ คำพูดแทนตัวคุณว่าที่รักก็แล้วกันเนาะเผื่อจะซึ้งๆหน่อยอะไรเงี้ยนะทุกคนทุกท่านที่กำลังจะ move on นะออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนไม่ต้องมาฟังนะคะถ้าฟังแล้วก็ต้องแยกแยะให้ออกด้วยนะว่า คนที่เราคบเราคุยเนี่ยเราควรที่จะให้โอกาสเขาไหม นะคำอ้อนวอน ร้อง ขอร้อง จาก คนรักเก่าความสัมพันธ์เก่านะคะ สิ่งใดที่เขาอยากจะพูดอยากจะเล่าให้คุณฟัง ที่รัก เธอรู้ไหมว่าตอนเนี้ย เราเสียใจมาก เราเสียใจที่เป็นคนที่ ลังเลสับสน ทั้งที่ เราได้เจอคนดีๆ เข้ามาในชีวิต ตั้ง2 คน แต่เรากลับไปให้ความสัมพันธ์ ให้ความสำคัญกับคนอื่น ที่ทำร้ายเรา ชีวิตของเราเนี่ย เหมือนได้รับโอกาสดีๆเลยนะที่เราได้รู้จัก กับคนดีๆ อย่าง เธอ ตอนนี้เธอคงไม่รู้หรอก ว่าเราอะเสียใจแค่ไหน เราเห็นแล้วนะ ว่าชีวิตของเธอเนี่ยกำลังจะไปได้ดีมีความสุข ทั้งการงาน การเงิน ความสุขความสำเร็จ เธอเป็นคนดี เธอเป็นคนจิตใจดีอ่ะ เธอเป็นคนเก่ง เธอเป็นคนที่แบบสังคมให้การยอมรับ เธอหน้าตาดี เธอสวย เธอเก่ง เธอมีทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเหมือนกับ ดีกว่าเราทุกอย่าง ชีวิตของเราตอนนี้ เหมือน กำลังได้รับผลของวิบากกรรม ซึ่งเราก็ยอมรับมันนะ ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็เกิดมาจากการกระทำของเราเองนั่นแหละ เราอ่ะ ก็ไม่ดูตัวเอง ไปคาดหวังกับ คนที่เขา ไม่เห็นคุณค่าในตัวเรา แล้วเขาก็ทิ้งเราไป เรารู้นะ ทำไมเราถึงถูกทิ้ง มันก็เป็นเหมือนกรรมนั่นแหละ ที่เราเคยทำกับที่รัก กับคนที่เคยรักเรา เรายอมรับมันนะ เรายอมรับชะตากรรมทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น ตอนนี้เราไม่รู้ว่าที่รัก กับเราเนี่ย จะเป็นอะไรกัน เราไม่รู้เลย เราไม่รู้ว่า เราจะใช้คำพูด แทนความสัมพันธ์ ของเรา กับเธอว่ายังไง เพราะช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย เรารู้ตัวดีว่า เราไม่เคย มอบ คำพูด ความรัก หรือว่าความรู้สึกดีๆให้กับเธอเลย เรารู้แล้วแหละ ว่าการที่เธอมีชีวิตที่ดีมีความสุขตอนนี้ได้อะ เธอน่าที่จะมี การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีแล้วแหละ เธอคงจะทำใจได้แล้วนะ กับการที่ เราเคยไม่สนใจเธอ เราเข้าใจ ว่าการที่เธอไม่มาเสียเวลา กับ ความหวังลมๆแล้งๆ หรือแม้กระทั่ง ความสัมพันธ์ที่ ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไร เป็นเพื่อนก็ไม่ได้ เป็นแฟนก็ ยังไม่พร้อม ที่รัก เธอรู้ไหมว่า เราอะ ตามสืบตามส่องดูชีวิตของเธอมาตลอด ตั้งแต่เธอหายไปจาก แชท ตั้งแต่เธอเงียบ เก็บตัว เราได้เห็นบางสิ่งบางอย่างนะ ในสิ่งที่เธอทำ เรารู้ว่าเธอพร้อมที่จะเป็นที่รัก ให้กับเรา เป็นคนรักที่ดีให้กับเรา แต่เรายังมีความรู้สึกเหมือนกับว่า เราอยากจะเปิดโอกาส ให้เราได้เจอ คนใหม่ๆ เข้ามาในชีวิต ตอนนั้นเราก็คิดว่า เราเก่ง เราสวย เราหล่อ เราเลือกได้แหละ จริงๆแล้ว เธอน่าจะรู้ดีนะว่า นิสัยของเราอะ เป็นยังไง เราเป็นคน ขยันทำมาหากินแหละ เรามองไปที่อนาคตข้างหน้า เราเป็นคนที่คิดมากคิดเยอะในความสัมพันธ์นะ เราอะ เคยแต่งงานเคยมีครอบครัวละ เราเคยมีแฟนแล้วแหละ แต่การมีแฟน การแต่งงาน มันทำให้เรา ผิดหวัง มันทำให้เรารู้สึกแย่ กับการ มีความสัมพันธ์ที่แบบคาดหวัง แล้วความสัมพันธ์นั้นน่ะ มันทำให้ชีวิตเราพัง เรามานั่งทบทวนตลอดเวลานะว่า ความสัมพันธ์ที่เราเลือก คนที่เราเลือกเนี่ย คนที่เราแต่งงานหรือว่าใช้ชีวิตคู่เป็นครอบครัวเนี่ย คือคนที่ดีที่สุดแล้วนะ เราไม่เคยคิด ที่จะนอกใจ ไม่เคยคิดที่จะเลือก ใครเข้ามาในชีวิตนอกจากเขาเลย แต่ตอนนี้ เราไม่เหลืออะไรแล้ว เราไม่เหลือสิ่งที่เราหวงแหนไว้แล้ว เราไม่เหลือใคร เรามองเห็นเธอ เป็นความหวังเดียวของเรานะตอนนี้เวลานี้นะ เราอยากจะ พูดคุยกับเธอ เราอยากจะเรียนรู้นิสัยใจคอของเธอให้มากกว่านี้ เราส่องเราดูชีวิตของเธอมาตลอด แล้วเราคิดว่า คนที่เราควรที่จะสานสัมพันธ์ หรือว่าเลือกเป็นครอบครัวเนี่ย ควรเป็นคนแบบเธอเนี่ยแหละ ที่รัก เราไม่ได้คิดไปเองใช่ไหม ว่าความรู้สึกที่เรามีต่อเธอเนี่ย มันคือความรัก ที่พรหมลิขิตจัดสรรมาให้เรากับเธอได้เจอกัน แต่เราก็ไม่รู้นะ ว่าเธอจะคิดเหมือนเราหรือเปล่า ถ้าหากเราจะทำอะไรบางอย่าง ในความสัมพันธ์ตรงเนี้ย เธออยากจะให้เราทำยังไง เราต้องแสดงออกยังไงอะ เราต้องพูดยังไง เราต้องทำยังไง ให้ได้หัวใจของเธอมาครอบครอง เราเห็นเธอเป็นคนขยัน เราเห็นเธอเป็นคนทำมาหากิน เป็นคนน่ารักอัธยาศัยดีอ่ะ เป็นคนดูชัดเจนตรงไปตรงมา สิ่งนี้แหละ ทำให้เรารู้สึกกลัวว่า คน ที่มีความ เชื่อมั่นในตัวเองอย่างเราเนี่ย คนที่ มีเสน่ห์อย่างเรา ผู้คน ชื่นชมหลงรักหลงชอบอย่างเราเนี่ย ความเจ้าชู้ในตัวเราเนี่ย ตอนเนี้ย มันไม่กล้าพอที่จะสานสัมพันธ์กับ ความสัมพันธ์ที่ ชัดเจน แม้แต่คนเก่า ภรรยาเก่าสามีเก่าของเราเนี่ย เขายังทำให้เรารู้สึกแย่ เขายังทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจ เขามีคำพูด บางอย่าง ที่พูดทำร้ายเรา ทำให้เราไม่กล้าพอที่จะ ใช้เสน่ห์ของเรา มามัดใจเธอ คำขอร้องอ้อนวอนนะจากคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าเขาอยากจะพูดอะไรกับคุณ เราชอบเธอนะ เธอเป็นคนน่ารักเธอเป็นคนที่มีเสน่ห์ แม้ว่า เรากับเธอ จะอยู่ไกลกันแค่ไหน แต่เรารับรู้ถึงความรู้สึก พิเศษกับเธอ ความสัมพันธ์ตรงนี้เราไม่เคยลืมเธอเลยนะ แม้จะมีคนอื่นๆเข้ามาในชีวิตเรา เราไม่ได้คุยกันนานแค่ไหนแล้ว เราเสียใจนะกับการที่ เราไปฟังคนอื่น ญาติ บอกให้เราตัดสินใจให้ดีๆว่าการที่จะมีความรักใหม่ ควรเลือกความสัมพันธ์ใกล้ตัว มากกว่าคนที่อยู่ไกลกัน สิ่งนี้แหละ ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เธอกับเราอยู่ไกลกันเนี่ย เธออาจจะ มีความสัมพันธ์อื่นๆมีคนอื่นๆเข้ามาในชีวิตของเธอ แล้วเราก็ไม่รู้ เราเลยมีความรู้สึกกลัวว่า เธอ อาจจะมีคนที่เธอรักอยู่ เพราะเธอเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ ถ้าเราคิดอยากจะจริงจังกับเธอเป็นครอบครัวกับเธอเนี่ย แล้วเธออยู่ไกลหูไกลตา จากเรา สุดท้ายแล้ว เธออาจจะไม่เลือกเราก็ได้ อีกอย่างหนึ่ง เธอก็น่าจะรับรู้ เรื่องราวของเรา ว่าเราเคยมีครอบครัว เคยแต่งงานแล้ว เธออาจจะไม่ชอบ ที่เราเคยมีปม ความรัก เธออาจจะรับรู้ว่าเราเป็นคนเจ้าชู้ สิ่งนี้แหละ ทำให้เรารู้สึกไม่กล้าพอที่จะ จริงจังกับความสัมพันธ์ตรงนี้ ไม่กล้าคิดเลยกับการที่อยากจะ พูดคุยกับเธอ เพราะเธอกับเราเนี่ย มีสังคมเดียวกัน เพื่อนๆแล้วก็ คนที่เธอรู้จัก ทั้งเพื่อนเธอ เพื่อนเรา อาจจะพูด บางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวกับเราก็ได้ เราก็เลยอยากจะขอร้องให้เธอเห็นใจเราบ้าง ถ้าหากเราอยากจะขอโอกาส เริ่มต้นสานสัมพันธ์ใหม่กับเธอ เธอจะให้โอกาสเราไหม แล้วก็อยากจะให้เธออย่าไป เชื่อฟังคนอื่นมากนัก ว่าเราเป็นคนแบบนั้น เราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะ เพื่อความสัมพันธ์ เรากับเธอ คุยกันแบบ เป็นเพื่อนกันไปก่อนก็ได้ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะพูดกับคุณนะคะ เพราะว่ามันมีพลังงานของการที่คนรักเก่าความสัมพันธ์เก่า ที่เขาเคยปฏิเสธคุณ เขาไปเลือกความสัมพันธ์อื่นมา แล้วเขาอยากจะกลับมานะคะ ขอดูอนาคตความรักความสัมพันธ์ว่า คนคนนี้เขาจะติดต่อมาหาคุณไหม 5 ใบ เขาจะกล้า ติดต่อมาหาคุณไหมนะคะ 7 ดาบแอบส่องนะจ๊ะ ไม่รู้เธอจะรู้หรือเปล่านะคะส่องแล้วส่องอีกส่องแล้วก็นะคะกำลังรอดูอะไรบางอย่าง รอดูสถานการณ์ นะเพราะว่าณตอนนี้เวลานี้สถานการณ์ที่เขาเจอเนี่ยมันน่าจะเป็นปัญหา ความวุ่นวายในชีวิตของเขาเขากำลังเคลียร์เขากำลังจะ เรียกว่า เคลียร์ปมปัญหาในชีวิตของเขานะคะความสัมพันธ์ที่เคยเป็นปัญหาเก่าๆหรือแม้กระทั่งภาพลักษณ์ของเขาหรือว่าความคิดของเขา ที่มันอยู่ในใจเนี่ยที่ทำให้เขารู้สึกไม่กล้าพอที่จะกลับมาสานสัมพันธ์กับคุณนะคะมันมีพลังงานของการที่อยากจะกลับมาพูดคุย เขากำลังจะรวบรวมความกล้าและความรู้สึกกำลังจะเคลียร์ตัวเองนะคะให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่องเพื่อที่จะมาครอบครองหัวใจคุณนะคะก็รอดูต่อไปว่า คนคนนี้ เขากล้าที่จะทักข้อความติดต่อนะมาขออ้อนวอน นะขอกลับมาสานสัมพันธ์กับคุณหรือเปล่านะฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ